พิเศษเหล่านี้อย่างภาคภูมิใจ เพื่อให้เขาได้
สำคัญมากๆที่ทำให้พวกเขาได้สร้างความมั่นใจได้สร้างเสริมประสบการณ์ท่านแรกก่อนเลยนะคะต้องบอกว่าท่านเป็นบุคคลที่ให้ความสนับสนุนการ
กีฬาสเปเชียลโอลิมปิกนั้นเราก็จัดขึ้นทุกสองปีนะครับที่รู้สึกเป็นเกียรติเพราะว่าเราเคยเป็นเจ้าภาพกีฬาใหญ่ๆตั้งแต่กีฬาซีเกม
นะคะแล้วก็ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของนักกีฬาผู้พิการทางสติ
มาตรฐานของกีฬาคนพิการทางสมองนะครับซึ่งจะทำท่านอาจารย์นฤทธิ์กับคณะกรรมการรวมทั้งคณะนักกีฬาแล้วก็ที่โคราชนั้นเราเขาทำได้และในที่สุดเขาก็สามารถที่จะ ใช้อาจจะเริ่มที่ภาคอีสานก่อนต่อไปไปภาคเหนือไปภาคใต้
สุขภาพโดย แพทย์ นะครับนะครับเด็กเนี่ยเขาเริ่มที่อเมริกานะฮะสมัย สมัยประธานาธิบดีเคนเนดีนะครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งใหญ่ที่จะจัดกีฬาแห่งชาติ
ทุกท่านนะครับได้มีโอกาสไป ภูมิภาค เรามีทั้งสิ้น สามสิบสอง อำเภอ
ต้องบอกนะครับครั้งนี้เนี่ยน่าจะเป็นการแข่งขันที่ที่
เรียนเชิญค่ะ
เรียนท่าน
ครั้งนี้ถือว่าเป็นการอุ่นเครื่องการเป็นเจ้าภาพกีฬาระดับชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งความพร้อมต่างๆนั้นมีความพร้อมเป็นอย่างยิ่งสำหรับครั้งนี้นะครับก็จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสาม สิงหาคมนะครับที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา